สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับยอดดอยอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ยอดดอยก็จะพาทุกคนมาเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ ทริปนี้ยังไม่จบค่ะ ก็คือยอดดอยอยู่ต่ออีกหนึ่งวัน ยอดดอยก็เลยจะพาทุกคนมานมัสการพระนะคะ ที่ที่หนึ่งเดี๋ยวยอดดอยยังไม่บอกนะคะ ตอนนี้ดูไฮไลท์นิดนึงนะคะ ว่าจะเป็นที่ไหนเอ่ย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ รับรองเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญนะคะ สำคัญมากๆที่ยอดดอยก็อยากจะมาเที่ยวนานแล้วนะคะ ยอดดอยก็ยังไม่มีโอกาส และวันนี้ก็ เป็นวันดีที่ยอดดอยมีโอกาสได้มานะคะ ทุกคน ตอนนี้ยอดดอยก็ พาเข้ามาในโซนที่เขาขายของกันนะคะทุก ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ที่ยอดดอยพามาก็คือนี่เลยค่ะ วัดพระธาตุช่อแฮนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติความเป็นมากันนะคะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆและประวัติของวัดพระธาตุนะคะ ที่ทำให้ พวกเราได้รู้ได้เข้าใจนะคะ ก็ถ้าใครที่เคยมาไหว้แล้ว ยอดดอยก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่เคยก็ เชิญชวนมากันเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะ คนเกิดปีขานนะคะ ว่ากันว่าจะเป็นสิริมงคลนะคะ มาไหว้แล้วจะมีแต่โชคลาภนะคะ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ยอดดอยก็ เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เกิดในปีขานก็ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ที่มีโอกาสมา ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเสือนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เกิดปีเสือหรือปีขานนั่นเองค่ะ จะมีอยู่ด้านหน้าทางขึ้น พระธาตุนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ
มีมีฝั่งนู้น
เดี๋ยวยอดดอยจะพาขึ้นไปชมข้างบน และไปกราบนมัสการ
น้อยน้อย โชคเรา
ตามมาเลยค่ะ
หรือเปล่าไม่ทราบนะ ในสมัยครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย หกสิบเจ็ดนะหกสิบเจ็ดได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งยิ่งใหญ่จนถึงบัดนี้นะญาติโยมนะ ดังนั้น แล้วก็ไม่ใช่เวลาที่ น้อยเลยทีเดียวหลายสิบปีได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ เรา ทำไว้ให้ลูกๆลูกหลานของเรานะได้ชมบารมี พระธาตุช่อแฮ ซึ่งก็เป็นพระธาตุประจำจังหวัดด้วยเป็นพระธาตุบรรจุพระเกศาธาตุพระธาตุเก่าแก่ที่ว่าเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนั้นไม่ทันแล้วนะที่จะสั่งสมบุญบูรณะปิดทองพระธาตุช่อแฮ พื้นที่ทั้งหมดนั้นจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบห้า
ใกล้แล้วนะคะทุกคน
ตารางเมตรตารางเมตรละ ห้าพัน บาทก็มีบรรดาญาติโยมหลายท่านหลายคนสนใจที่จะร่วมบุญในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นร่วมบุญตามกำลังจิตศรัทธา
สูงขึ้นสูงขึ้น
พระคุณเจ้าอยากจะร่วมบุญแผ่นทองคำเปลวหนึ่งแผ่นทำบุญได้ไหม
ไม่ท้อนะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ทำได้นะโยมนะทำได้
ถึงแล้วนะคะทุกคน
คนตา ไปนะทำไป ก็สามารถ
เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะ
ทำอะไร
ก็จะมี ดอกไม้ให้บูชานะคะทุกคนมีมะลิค่ะ มีเทียนนะคะ ยอดดอยก็จะบูชา ดอกไม้นะคะ ไปไหว้นะคะทุกคน มาทำบุญกับยอดดอยค่ะ มะลินะคะ ต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาไหว้กับยอดดอยนะคะ ยอดดอยก็กำลังจะไปนมัสการพระนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะมีพระคุณเจ้าอีกรูปหนึ่งนะคุณโยมนะที่จะถวายสังฆทานไม่ได้เป็นอะไรนะคุณโยมนะโยมนะสงฆ์คณะสงฆ์ก็สามารถ แจ้งความประสงค์ได้ดังนั้นญาติโยมถ้าหากว่าญาติโยมไม่แจ้งความประสงค์ถวายเท่าไหร่ก็เป็นของสงฆ์ทั้งหมด